จ้าบรรยากาศฝนตกกำลังตกเลยจ้าช่วงนี้สี่โมงเด้อจ้าเด้อสิห้าโมงแล้วนะจ้าบรรยากาศฝนตกนี่จ้านี่น้ำไหลยายมาจะหาเห็ดแล้วก็ยายล้างเห็ดแล้วยายก็สิแกงเด้อยายสิเบิ่งพาเบิ่งบรรยากาศฝนตกพูนน้ำไหลลื่นๆเลยสวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคนมื้อนี้ยายจะคลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อสิพามาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเด้อจ้าเด้อ
สิแกงเห็ดหามามื้อนี้ล่ะครับพี่น้อง
มาแกงเห็ดหามาเด้อจ้าเด้อ
เห็ด
อีหยังเจ้าเจ้าอีหยังไว้ข้างหลัง
อันไหนล่ะไหนข้างหลังสากละโอ้โหหลงพี่น้องเอาบักพริกใส่ด้วยพี่น้อง
เออ
ตามบักพริกก่อน
พริกใส่เด้อจ้าเด้อนี่ตาทองสิแกงเห็ด
เอาหนึ่งก่อนเพื่อบักพริกสิตั้มแหลกพี่น้อง
นี่เด้อจ้านี่เห็ดที่ยายหามามื้อนี้แหละแกงหมดเลยเด้อจ้าเด้อนี่นี่กระบอกหอยที่ได้มาเมื่อวานนี่เด้อจ้าผัดอีกเด้อจ้าเด้อหามาก็ต้องมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะจ้าเนาะอืม
ผัดน้ำย่ายเราจูบแซ่บๆเลยมื้อนี้โอ้ยบักพริกเนาะกรอบเลยพี่น้อง
นี่เด้อจ้า ใส่ผักอีตูไทยแซ่บดีอุ้ยใส่หัวหอมลงไปน้ำแล้วตำบักพริกไปสมงแล้วบ่ทันแหลกอยู่ที่เตา
เลยเป็นชั่วโมงเดียว
อ่าพี่น้องเอ้ย
มันจีบโหดน่า
ปวกเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็ดปวกผสมเห็ดอันนี้เลยจ้านี่จ้าสิกินเสียบๆไปเลยมื้อนี้นะเฒ่าเนาะ
แซ่บๆตัวมื้อนี้ไป
อ้างกล้วยใส่
คันตั้งไว้นี่อีกแล้ว
กล้วยใส่
แต่หมอ
อันนี้หมอเด้อจ้าเด้อแกงใส่หมอคือเก่าเลยจ้า
บ่ได้แกงใส่กระทะ
แกงใส่
กระทะบักหอยเด้อพี่น้องกระทะนั่นสิเจ้
แกงกระทะเดี๋ยวจะใส่หมอ
ใส่บักหอย
หามาต้องกินบ่ได้ขายดอกจ้าเฮ็ดกินเสาเฮ็ดกินแรงเงี้ยสิเลยเนาะจ้าเนาะจะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อ
มันแล้วแล้วเด้อพี่น้อง
กินก็เป็นกำลังใจได้เนาะจ้าเนาะขอบคุณแฟนคลับทุกผู้ทุกคน
แล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปข้างกับบัดนี้
ใส่นิดๆเออ
น้ำใส่แล้วกันพี่น้อง จอกเดียวพ่อบ่
เออมันนี่สิหวานเลยแหละ
จอกเดียวพ่อบ่เท้า
เอาอีกเอาอีกอันหนึ่งเด้อเท้าเออ
สุด
โซนน้ำหลายๆต้าให้ดำไปเลย
สุดตาดำเลยนะ
พอ นี่
โอ้ยให้นั่งดีๆก่อนผัดหอยพี่น้อง
เฮ็ดหยังบ่ทันแล้วยังมาผัดหอยต่ออยู่บ่ทันได้ขากหม้ออยู่
บ่บ่ทันได้ผัดหอย
ข้าวข้าวข้าวแหน่เท้า
ตำบักพริกไก่พี่เด้อพี่น้องโอ้
เนี่ยคุณว่าเบิ่งให้เล็กสติ๊กคือบ่ท่าวะยายทอง
มื้อนี้บ่ท่าดอกลิปสติก
เอามาข้างไฟด้วยจ้าเด้อ
ทำด้วยพี่น้อง
จะได้ก็เฮ็ดกินคือเก่าเลยเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดแต่เดิมๆก็ จังได๋ก็ อันนี้เออ
บ่จบ
เด้อจ้าขิงไข่ก็ใส่หยังก็ใส่หมดล่ะบอกพริกบอกไผ่ก็ใส่หมดล่ะเด้อจ้าเด้อ แกงคือเก่าเด้อจ้าเด้อ หามาต้องแกงกินเนาะพี่น้องเนาะ อืมแซ่บๆไปเลยมื้อนี้ ก็แกงแบบนี้เลยเด้อจ้าเด้ออย่าเบื่อยายเด้อยายเฮ็ดแต่เก่าๆเนาะพี่น้องเนาะ อืมจังได๋ก็เป็นกำลังใจให้ยายแน่ ไอ้มื้อนี้ก็แกงเห็ดแล้วก็ข้าวผัดหอยคือเก่าเนาะจ้าเนาะเฮ็ดเช้าเฮ็ดแลงกินจังซี่แหละจ้า หามาแล้วก็ต้องกิเฮ็ดกินต้องกิน กินสามเวลา เกิดมาเป็นคนต้องกินสามเวลา <laughs> ทองไปเก็บสมอยู่ข้างอยู่หนทางพุ่นเด้อจาน ทางย้ายออกไปพุ่นแหละ
ใส่สมแล้วเด้อพี่น้อง
อืมสมมะขามอ่อนเด้อจ้าเด้อ
ยอดขามอ่อน ได้แล้วว่าอย่าใส่หลายมันสูงแห้งแล้วว่า
เฮ็ดคนนี้เขาบ่มักใส่สมเด้เฒ่า หาก สีมือตะอันนี้ สีมือตะทองต้องใส่สมเด้อจ้าเด้อ เด็กเด้อจ้าปลาแดกก็หมดปุก
หมดพอดีเลยพี่น้อง
ใส่น้ำปลาแดก เออมื้อนี้ แกงเห็ดปวกหวานหวานเลยแหละเนาะเฒ่า
เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อย่างก่อน
อืม กล้องสิแหละเจ้ามันบ่ยะ เด้อจ้าเฮ็ดบานๆเนาะจ้าเนาะ
ให้มันเปื่อยออกก่อน พี่น้องเอ้ยใจเย็นๆมันสิแซ่บ
พกลวงลวงเลยพก
พกพกดวงดวงเด้อพี่น้องพก
<laughs> พดพดลวงเลย
เพราะว่าจะให้ว่าพก
บ่ผิดบ่ถูก พดลวงลวงเขาว่า
พก ยายเราว่าพกลวงลวงเลย อย่า
ไปเออ
ซ้อนหนึ่งพี่น้อง
ใส่หลายแสบหลายใส่น้อยแสบน้อยเด้อจ้าเด้อ
พอแล้ว
ได้ใส่ผักแกงเจเห็ดเลยวันนี้ครึ่งหม้ออีเละ
ใส่อีตูด้วยพี่น้อง
ใส่ไผ่ตูลงไปอืมผิดผิดไปเลยวันนี้
ตูไทย
แสบเข้าไปถึงพวงน้องเห็นพี่พวงคนอื่น แสนละทมขมขื่นนอนกลางคืนน้ำไหลออกตา
เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้ สิซี่ให้เบิ่ง
อืม ซีมเถอะ
ป้านี่ มันลวกปาก แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บ
ลืมมันหนึ่งอ่ะเนาะ
แซ่บยัง
ลืมข้าวคั่ว
เออเดี๋ยวสิ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อนี่มาเอาในยายเด้อ แฟนคลับถึงทางในถึงต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ ไผ่อุ้ยเฮ็ดอันนี้เป็นตลาดแซ่บเนาะพี่น้องนี่ นี
ออกยาก่ ออกยาก
เขาเอื่นเฮ็ด เฮ็ดหวานเนาะเฒ่าเนาะอุ้ยขวนปึ๊บๆเลย
เฮ็ดเผิงหวานพี่น้อง
ไป
ใส่ข้าวคั่วด้วยพี่น้อง อ่ะ
เออใส่อีกเจ้า ใส่อีกให้มันแสบๆไปเลย
ยายมันตั้มให้บ่
เออยายมันตำเอออันนั้นข้าวขวดก็ตำข้าวคั่วก็ตำเองหอมหอมหอม
อืม
เออลิ้นพันเลยอะลิ้นพันเลยจ้าเด้อ
ขูดออกให้แน่ เนี่ยเออนั่นจังซั่นแม่
อืมอืม
กิน
ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ป้งลง ย่านข้าวคั่วตื่น หอมหอม
ตักสู้
แสบๆไปเลยมื้อนี้ตัก
ตักตักสู้น้ำหม้อน่ะนะ ตักขึ้นแล้วบอก
นี่แน่โซ่ก็นี่โซ่ก็งามมาเท่าน่ะ
เออ
นี่ มามามาเอากระติก
เบิ่งเบิ่ง
พายกระติกเขามานำมาสดในยายเลยนี่โอ้ย มีแต่เห็ดปวกแสบๆนี่ขา นี่ขาเห็ดปวกไงได้อจ้านี่ มามามาบานี้ตาทอดก็สิผัดหอยต่อ หอยเด้อจ้าเด้อล้างไปสามเทื่อละ สี่เทื่อนี่ เด้อจ้านี่ อันนี้ต่อยกลนแล้วก็มาผัดต่อ ผัดหอย
ใส่น้ำมันด้วยพี่น้อง
จ้า หามาก็มาเฮ็ดกินเลยนะเฒ่าเนาะ
หลายกว่าน้ำมัน
พอดีแต่น้ำมันหลายมันเลื่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่จะสิเลยพอดีเลย ผัดกับผัด หม้อกระทะเก่าเลยจ้า <laughs> เออ
เออหมอกระทะบ่ไหม้พ่อจัดดอกพี่น้องเอาเก้านี่ล่ะ
เขา
หาของมาให้ยาย ครับเด้อพี่น้อง
ซอส ขาเขียวลงไป เอา ใส่ผงนัวด้วยจ้าบัดนี้
ใส่ผงกันเด้อพี่น้อง
ใส่หลายแสบหลายใส่น้อยแสบน้อยด้วยจ้านี่
ช้อนโต๊ะหนึ่ง
ตาทองใส่หอยลงไป จะลืมยังละเท่า
นี่ใส่น้ำตาลหน่อยพี่น้องพี่น้อง
เกลือนั่น กินหอยอีกแล้ว
ผัดหอยอีกแล้วพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง มากินหอยในย่ายเด้อมึง อืม แฟนคลับทั้งในทั้งต่างประเทศด้วยจ้า
ตา
ปิด โอ้ยสับ
เป็นหยัง
โอ้ยจ้า
เป็นหยัง
ลงไปบางหนึ่ง
ใส่น้ำตาลด้วยพี่น้อง
เออใส่น้ำตาลลงไปหวานหวาน มามามาเอาเลยจ้าเลย
พริกแล้วพี่น้อง
เออ นี่ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็ผัดด้วยจ้าเด้อ มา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 เอายายพี่กินสุขุสุคน เด้อจ้าเด้อผัดหอย เป็นนางจูบเลย มามาอยากกินคือยายบ่จ้ามามาปอนมือมามาแต่ คนใดมาเขาภาษาก็มากินกับยายเด้อ มาวันพระเขาพรรษา ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนอกเขาพรรษา
ใส่ น้ำมันหอยด้วยพี่น้อง
ใส่น้ำมันหอยลงไป ขึ้นฮอดบ้านบ่น้อเห็นยายผัดบักหอยนี่ อืมยายกินแต่บักหอย กินหอยดีเนาะยายนี่ กินแต่หอยแต่หอย ทางบ้านเฮาเขาเอิ้นหอยจูบ
หอยขม
เฮ้
คนอื่นหอยอื่นหอยขมน้ำพี่น้องบ้าน
ภาษาไทยเอิ้นหอยขม อืม
หอยขมหอยเพิง
คนในบ้านบ้านเฮานี่ในบ้านนี่เอิ้น ภาษาบ้านหัวหน้านี่เอิ้นหอยจูบ จูบไปเลย
ดังจุ๊บเลยนะ
<laughs> จุบเลย ทางภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหอยขม กินกับตำส้มก็แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้ออืม
หน้าเตรียมนาเกียเลยเด้อพี่น้อง
น่าเกลียดแล้ว
นักแสบก็แสบใหญ่จูสองหัวล่ะ
แซ่บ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 
ก็เบียดจุ๊บจิ๊บจิ๊บอยู่
อืม <laughs> มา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 
น้ำบนทับไปยอดใส่อยู่พี่น้อง
จำนี้แล้วพอดี
ใส่น้ำ ใส่ตู้ด้วยพี่น้อง
ใส่บัวละพา
ตู้นั่งรักบัวอีตู้ บัวละพา
<laughs> บัวละพา
ผู้เบาเผา
คันแม่นใส่ ไฟตูไทยก็แซ่บคือกันเด้อจ้าเด้อ อืมตัวนี้ใส่บัวละพาเด้อจ้าเด้อ
ผัดหอยใส่ตู้ไทยเออ
มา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 เอาในยายไปกินเด้อ ยายเอิ้นดูละได้มาเอาเด้อป้อนมือมาเอามาจูบจูบจูบเลย
จุ๊บๆเลยนะ
จุบจุบเลย มา ตักออกอุ้ยแซ่บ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 พี่น้องมามามา
นี่พี่น้องตาเราด้วยพี่น้อง
อืม พร้อมเสิร์ฟได้เลย
จานละสามร้อยเอาไปเลย
<laughs>
อืมสามร้อยเกือบมันกันเอาเศร้านิ่งยังได้
เฮ็ดกินแล้ว ผลสิโตมายายบ่ได้กินอ่างหรอกเด้อจ้าเด้อ อ๋อเห็นบ่น่ะ อืมนี่พร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อจ้าแต่ยายบ่ได้กินอ่างหรอกเด้อจ้าเด้อ เอาตาทองซีม
ตาทองบริซีมตอนนี้พี่น้องตาทองซีมน้ำ แซ่บแซ่บ
เอาตาทองซีมมาติตาทอง
ซีมแล้วยายมาซีมแล้วแซ่บแซ่บ
เออ ซีมแล้วยายบ่ได้กินอ่างหรอกเด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ยายโดยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคน
สวัสดีครับ
จะคอยติดตามคลิปต่อไปได้เด้อจ้าเด้อ
ว่าตากับยายสิเฮ็ดกินหยังไปมื้ออื่น
มือ <laughs>
ถ้าเบิ่งแต่มื้ออื่นก็พอแล้วพี่น้อง <laughs> ว่าตาสิไปทางไหน
มื้ออื่นก็ไปทำบุญมื้ออื่นไปทำบุญ
ตาสิไปทางไหนก็บ่ทันฮู้
ไปทำบุญเด้อจ้าเด้อ